โอเคครับ มาตะลุยปัญหาท้ายบทบทที่ ห้า กัน นะฮะ เราก็หนังสือเล่มนี้นะ หนังสือจากสสวทนะครับ เล่มที่สองนะฮะ เป็นฟิสิกส์เพิ่มเติม นะฮะ สารบัญนะ เราจะเน้นกันบทที่ห้านะครับ วันนี้นะฮะ แต่เราจะเน้นปัญหาท้ายบทนะฮะ ก่อนที่น้องจะลุยปัญหาท้ายบท อยากให้น้องช่วยดูตรงนี้ก่อน จะได้ง่าย สรุปสาระสำคัญ ลองอ่านดูก่อนที่เราจะลุยปัญหาท้ายบทกันนะฮะ เพราะฉะนั้นอ่ะพี่ขอเลื่อนไปเลยแล้วกัน นะฮะ จะมีบทที่ห้าพลังงาน แล้วก็สรุปสาระสำคัญนะฮะ จะมีแบบฝึกหัด เรามาเน้นกันที่ปัญหาครับ มาดูกันเลยทีละข้อ นะฮะ เพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องงานและพลังงานนะฮะ มาดูข้อหนึ่งก่อน เขาบอกว่าชายคนหนึ่งครับ หิ้วถังน้ำเนี่ย หิ้วถังน้ำหนัก สองร้อย นิวตัน เคลื่อนที่ไปบนพื้นราบได้ทาง สิบ เมตร ดังรูปครับ จงหางานในการหิ้วถังครับ น้องครับ ข้อนี้ง่ายๆครับ ตอบศูนย์จูลครับ นะฮะ การที่คนหิ้วถังเนี่ยนะถ้านี่คือถัง การที่จะหิ้วถังได้ ต้องออกแรงขึ้นครับ ออกแรงขึ้นให้ไม่น้อยกว่าแรงลง ถังเนี่ยน้ำหนัก สองร้อย เห็นปะแรงลง สองร้อย เขาต้องออกแรง F ขึ้นเนี่ยเท่ากับ สองร้อย ถึงจะอยู่นิ่งๆได้ แล้วเขาออกแรงในทิศขึ้น แต่คนคนนี้เคลื่อนที่ไปด้านหน้า เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้า การกระจัดกับแรงตั้งฉากกันนะฮะ เราจะตอบงานเป็นศูนย์นะครับ นี่คือคำตอบข้อแรก นะฮะ ไม่มีปัญหา ถ้าเราเขียนสูตรก่อน ข้อนี้ถ้าแรงกับวัตถุเนี่ยไปทางเดียวกันจะใช้ W เท่ากับ F คูณ S แต่ถ้าแรงกับวัตถุไปในทิศตั้งฉากกันหรือทำมุมกันเนี่ย มีการทำมุมกันจะใช้ W เท่ากับ F คูณ S cos theta นะฮะ ถ้าตั้งฉากกัน cos เก้าสิบ ครับ cos เก้าสิบ ทำมุม เก้าสิบ องศา cos เก้าสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ จึงได้งานเท่ากับ ศูนย์ นี่คือข้อหนึ่ง นะฮะ อ่ะ ต่อนะฮะ ข้อสองครับ นะฮะ เขาบอกว่าชายคนหนึ่งครับ ถือของมวล สิบ กิโลกรัม นั่งอยู่บนรถบรรทุก แล้วแล่นไปบนพื้นราบได้ ห้าสิบ เมตร ชายคนนี้จะทำงานเท่าไหร่ ด้วยหลักการเดียวกันเลย การที่คนคนนี้ถือของเนี่ย เอามือถือของสิ่งของชิ้นหนึ่งได้เนี่ย นะฮะ แสดงว่าเขาต้องออกแรงขึ้นที่พอดีกับแรงลง นะฮะ ซึ่ง มวล สิบ กิโลกรัม เพราะฉะนั้นจะมีแรงลง สิบ ที่คูณกับ G ไม่รู้ว่า G เท่ากับ เก้าจุดแปด หรือเปล่า นะฮะ ไม่เป็นไร เท่าไหร่ก็ว่าไป นะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องออกแรงเท่านั้นในทิศขึ้น แต่รถบรรทุกเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตั้งฉากกันอีกแล้ว จึงตอบศูนย์จูลครับ ไม่มีปัญหานะ เราเคลียร์กันเร็วๆ นะฮะ อ่ะ มุกเดิมสองข้อเลย นะฮะ มาต่อไปข้อสามครับ ชายคนหนึ่งดึงวัตถุ ที่มีน้ำหนัก ห้า นิวตัน อ่ะ คงเป็นวัตถุนี้แหละ ห้า นิวตัน นะฮะ เขียนไว้เลยแล้วกัน นะฮะ ใช้ปากกาสีอ่อนๆหน่อย ห้า นิวตัน นะฮะ เคลื่อนที่บนพื้นเอียงที่มีแรงเสียดทานน้อยมากๆ จากจุด R ครับ ถึง Q ดังรูป จงหางานที่ใช้ในการเคลื่อนที่วัตถุจาก R ถึง Q ปกติเราจะมีสูตร W เท่ากับ F คูณ S โดยที่ทั้ง F ทั้ง S เป็นเวกเตอร์ ถ้ามีการเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกับแรงจะตอบตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่ได้ทิศทางเดียวกันต้องใช้ W เท่ากับ F S cos theta นะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มาดูกัน เขาอยากทราบงานในการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้น W ครับเนี่ยสิ่งที่เขาถาม W เท่ากับ F คูณ S อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าข้อนี้ ข้อนี้ F ที่เขาจะดึงขึ้นเนี่ยมันต้องมีค่าเท่าไหร่ เรามาดูกัน นะฮะ การที่เขาจะดึงวัตถุนี้ขึ้นได้จำได้ไหมครับ จากบทที่แล้ว จากบทที่แล้วนะ การที่วัตถุอยู่บนพื้นเอียง วัตถุมันจะหล่นลงมาตามแนวพื้นเอียง ซึ่งตรงนี้แรงตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี sin เซตาเสมอ และข้อนี้เขาดึงวัตถุนี้ขึ้นไปทางนี้ ดังนั้นการที่จะดึงวัตถุนี้ขึ้นได้เนี่ยต้องใช้กฎข้อหนึ่งของนิวตัน ก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์ หรือแรงที่ดึงขึ้นหักล้างกับแรงลงเท่ากับศูนย์นั่นเอง ถึงจะพอดีเคลื่อนที่ขึ้น F ลบกับ เอ็ม จี sin เซตา จะต้องเท่ากับศูนย์ และโจทย์บอกมาครับ ถ้าเราให้มุมนี้เป็นมุมเซตานะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น F จึงมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี sin เซตานั่นเอง อ่ะ คิดเลขนะครับ คิดเลข จาก F เท่ากับ M M คือ เอ็ม จี คือ ห้า นิวตันอยู่แล้ว เขาช่วยเรา นะฮะ ไม่ต้องคูณกับ เก้าจุดแปด นะ sin เซตา sin คือนี่สามเหลี่ยมตระกูล สาม สี่ ห้า นั่นเอง sin เซตาหมายถึงข้ามนะฮะ ตรงข้ามมุมกับตรงข้ามฉากนั่นเอง ก็คือข้ามฉาก เพราะฉะนั้นคูณกับ สามส่วนห้า ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้แรงเท่ากับเท่าไหร่ ห้าตัดห้าทิ้ง เท่ากับ สาม นิวตัน ข้อนี้ต้องออกแรง สาม นิวตันเท่านั้น วัตถุถึงถึงจะเคลื่อนที่ขึ้นได้ และจาก W เท่ากับ F คูณ S ออกแรง สาม นิวตันนะฮะ และระยะก็คือเคลื่อนที่ไปได้ ห้า เมตรครับ นะฮะ สามคูณห้า ข้อนี้จึงตอบ สิบห้า จูลนะฮะ เรียบร้อยเลย ไม่ยากนะ เพราะฉะนั้นวันสอบใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะ นะฮะ สิ่งที่พี่อยากเพิ่มเติมแล้วกัน ก่อนที่น้องจะไปลุยเรื่องข้อต่อไป ถ้าโจทย์ถามหางานของแรงดึง เราต้องใช้แรงดึง เห็นไหม ถ้าเขาถามหางานของอะไรก็ต้องใช้ตัวนั้น W เท่ากับ F คูณ S เนี่ย สามตัวนี้ต้องแมทกัน งานของแรงเสียดทานก็ต้องใช้แรงเสียดทาน ระยะที่เสียดทาน งานของแรงดึงก็ต้องใช้แรงดึง ระยะที่ถูกดึง งานของแรงตึงเชือกก็ต้องใช้แรงตึงเชือกนะฮะ เพราะฉะนั้นมา ข้อสี่ งานในการเคลื่อนมวลจากนะฮะ A ไป C ครับ เคลื่อนมวลตรงนี้มีค่าเท่าไหร่อ่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมอีกแล้ว วัตถุเนี่ยมี เอ็ม จี ลง นะฮะ เพียงแต่ว่าเราต้องการเอามันขึ้นไปข้างบนนะฮะ เราต้องออกแรงดึงขึ้น เท่านั้น ไม่งั้นมันไม่ขึ้นไป แต่เราจะออกแรง F เท่ากับ เอ็ม จี ไม่ได้ เพราะถ้าเราออกแรง F เท่ากับ เอ็ม จี อ่ะ วัตถุจะลอยขึ้นไปตรงๆ ถูกต้องไหม นี่คือ F เท่ากับ เอ็ม จี ดังนั้นข้อนี้เราจึงต้องแตกแรงเหมือนกับข้อที่แล้วเป๊ะเลย วัตถุบนพื้นเอียงจะมีแรงอันนึงที่แตกแรงมาจากตัวนี้นะฮะ แรงมาในแนวเฉียงเนี่ย เมื่อแตกแรงแล้วตัวนี้จะหายไป แรงตัวนี้คือ เอ็ม จี sin เซตา นะฮะ มันขึ้นอยู่กับพื้นเอียง ข้อนี้ติดตัวแปรนะ นะฮะ ข้อนี้ติดตัวแปร เพราะฉะนั้นลงมือทำเลยครับ จาก เอางี้ทำจากสิ่งที่โจทย์ถามไปแล้วกัน งานในการเคลื่อนย้ายมวล โจทย์ถามว่างานเท่ากับเท่าไหร่ เรารู้ว่าสูตรว่างานเนี่ย W เท่ากับ F คูณ S เป็นแรงที่เป็นเวกเตอร์ และการกระจัดที่เป็นเวกเตอร์ F ต้องมีค่าเท่ากับเนี่ยตรงนี้ mg sin theta นะฮะ mg sin theta และคูณกับระยะที่ขึ้นไป นะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นระยะที่ขึ้นไปจะมีค่าเท่าไหร่เนี่ย ไม่ได้บอกมาก็ตอบเป็นระยะ เอ ซี แล้วกัน นะฮะนี่คือคำตอบครับ ได้นะฮะไม่น่ามีปัญหา อ่ะข้อนี้มันต้องติดตัวแปรไว้ครับเพราะว่ามันไม่ได้ให้อะไรมาเลยนะฮะวิธีการทำโจทย์นะวิธีการทำโจทย์อยากให้เข้าใจครับถ้าโจทย์ให้ตัว m มาคำตอบเนี่ยจะติดตัว m ได้ ตัว g เป็นสิ่งที่เราต้องรู้อยู่แล้วนะฮะ g เป็นค่าสากลและให้ a กับ c มาอะไรเงี้ยก็คำตอบก็สามารถตอบติด เอ ซี ได้เช่นกันมีรูปเซตาในโจทย์ก็เหมือนกันครับนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะ ข้อสี่ตอบเท่านี้นะครับ นะฮะนี่คือคำตอบ มันยังไม่วุ่นวายนะเดี๋ยวถ้าข้อไหนวุ่นวายจะเปิดกระดาษทดออกมา อ่ะเพราะฉะนั้นเริ่มเริ่มวุ่นวายขึ้นมานิดนึงเปิดกระดาษทดมาเลยแล้วกัน นะฮะ โชะอ่ะกระดาษทดใหญ่ไป ฟุบ ข้อห้าครับเขาบอกว่า จงหางานนะฮะขีดเส้นใต้ไว้เลยเขาให้หางานเห็นไหมเนี่ยคือประเด็นที่ใช้ในการลากกระสอบข้าวสารมวลบทมวลมาครับเขียนลงไปบนพื้นลากเป็นระยะทางใช้ตัว S แล้วกันนะฮะด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอประโยคนี้จงใจบอกว่าเป็นกฎข้อหนึ่งของนิวตันนะฮะหนึ่งของนิวตันนะเพราะฉะนั้นมันจะมีสูตรว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์นั่นเองนี่คือกฎข้อหนึ่งนะฮะกฎข้อหนึ่งคือกฎของสมดุลนะจะดึงวัตถุ นะฮะให้สมดุลจะมีสองแบบคือดึงด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอกับพอดีเคลื่อนที่นั่นเอง ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างพื้นกับกระสอบทรายเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ข้อนี้บอกว่ามิวของพื้นเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังนั้นข้อนี้วาดรูปเลยเราก็วาดเป็นวัตถุเนี่ยพื้นแล้วก็มีวัตถุก็เปรียบเสมือนว่าวัตถุเนี่ยคือกระสอบทรายและมีมิวเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โจทย์บอกมาว่าเราเนี่ยทำเราเนี่ยดึงเห็นปะงานที่ใช้ในการลากลากแสดงว่ามีแรง F เข้ามาตรงนี้เห็นปะ ลากเพราะฉะนั้นเด็กหลายคนไม่ค่อยกล้าเขียนนะว่ามีแรง F หรือเปล่าหนึ่งข้อฟันธงดีๆว่าใช้งะเนี่ยเขาต้องการลากก็คือใส่แรง F ไปได้ และสิ่งที่อยากให้เข้าใจคือตรงนี้พื้นฝืดเลยต้องมี friction ต้านไว้ นะฮะต้องการให้เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอกฎข้อหนึ่งคือ ซิกมา F เท่ากับศูนย์หรือสูตรนี้ นะครับความยากของเรื่องนิวตันเนี่ยอยู่ที่ซิกมา F นะฮะเพราะถ้าเราหาซิกมา F ได้แล้วจับเท่ากับศูนย์ก็คือจบซิกมา F จะหมายถึงแรงในระบบเมื่อหักล้างกันเรียบร้อยหมดแล้วข้อนี้เขาดึงไปทางขวาเสียดทานมาทางซ้ายแรงหลักที่ทำให้เคลื่อนที่คือตัว F ตัวนี้เพราะฉะนั้นเราจึงเอาตัว F ตัวนี้นะฮะโทษที นะฮะเราจึงเอา F ตัวนี้ตั้งเป็นหลัก นะฮะเอา F ตัวนี้ตั้งเป็นหลักเพราะฉะนั้นเราจึงตั้งว่า F นะฮะ ลบกับ friction เห็นไหม เท่ากับศูนย์นี่ครับ sigma F เท่ากับศูนย์ ต่อไปใน friction เนี่ยมันฝังไปด้วยตัวอะไรบ้างเท่านั้นเอง friction เท่ากับ mu คูณ n เห็นปะอยู่บนพื้นตรง mg จะลงนะฮะและ n ขึ้นจริงๆมันต้องซ้อนกันนะ เพราะฉะนั้น n เนี่ยเท่ากับ mg ข้อนี้จึงย้ายข้างจะกลายเป็น F จึงเท่ากับ mu mg นั่นเองอ่ะให้ตัวเลขมาไหมให้มาเพราะฉะนั้นคิดเลขเลย mu คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะฮะแล้วก็คูณกับ m ครับ m คือมวลก็คือหนึ่งร้อย แล้ว g เราคงต้องใช้ เก้าจุดแปด นะฮะคิดละเอียดเราต้องใช้ เก้าจุดแปด นะหรือแล้วแต่แล้วแต่โรงเรียนแต่โรงเรียนแต่โรงเรียนน้องนะฮะ โอเคเราจะได้ตัวนี้จริงๆเราคูณกันเนี่ยนะฮะเราจะได้ห้าครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณร้อยได้ห้าคูณกับ เก้าจุดแปด นะฮะใครจะคูณสิบไปเลยก็ได้นะฮะเท่ากับสี่สิบเก้านิวตันนะฮะเพราะฉะนั้นเราได้แรง F แล้วพอโจทย์ถามเนี่ยถามหางานจาก W เท่ากับ F คูณ S ดังนั้นการที่จะลากวัตถุนี้ให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสม่ำเสมอเนี่ยอัตราเร็วสม่ำเสมอต้องออกแรง F เท่ากับสี่สิบเก้า นะฮะและคูณกับระยะครับระยะเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าสิบห้าเมตรก็คือคูณสิบห้าตัวนี้ได้เลย นะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้เมื่อคูณกันจะตอบเจ็ดร้อย สามสิบห้าครับเจ็ดร้อยสามสิบห้าในหน่วยจูลนี่คือคำตอบข้อนี้ครับแต่ถ้าน้องใช้ G เท่ากับสิบข้อนี้น้องจะตอบเจ็ดร้อยห้าสิบจูลนะฮะแล้วแต่ครับ จะตอบอันไหนก็ได้แต่ขออนุญาตใช้ G เท่ากับ เก้าจุดแปด แล้วกันเพราะฉะนั้นเพราะข้อสอบปัจจุบันเนี่ยมักจะใช้ G เท่ากับ เก้าจุดแปด ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเจ็ดร้อยสามสิบห้าจูลนะฮะ อ่ะ มาดูข้อหกกันต่อข้อหกครับเป็นโจทย์แนวนี้เพราะฉะนั้นเปิดกระดาษทดเลยดีกว่า นะฮะ ข้อหกเขาบอกว่านะฮะ เขาบอกว่าชายคนหนึ่งออกแรงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นิวตันคืองี้วันสอบถ้าน้องไม่รู้ว่ากลัวน้องจะเขียนผิดผิดหรือเปล่าเนี่ย กลัวว่าจะเขียนผิดอ่ะให้เขียนลงไปเลยนะฮะว่ามันบอกอะไรมาบอก F มาเพราะหน่วยเป็นนิวตันมันคือแรงแน่นอนลากเลื่อนไปบนพื้นราบโดยแนวแรงทำมุมบอกเซตามา เพราะฉะนั้นระลึกไว้ในใจเลยว่าข้อนี้คงไม่ใช่ W เท่ากับ เอฟ เอส ธรรมดาแล้วต้องใช้ เอฟ เอส cos theta ทำมุมสามสิบองศากับพื้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะวาดรูปกันเลย ข้อนี้วัตถุอยู่บนพื้นดีๆตรงๆเพียงแต่ว่าเนี่ยเห็นป่ะแนวแรงทำมุมสามสิบองศากับพื้นนี่คือพื้นเพราะฉะนั้นแรงต้องทำมุมตรงนี้ F แล้วตรงนี้ระยะตรงนี้ตรงนี้คือมุมสามสิบองศาเห็นไหม F เขาบอกมาเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นิวตัน เราก็เขียนลงไปตามที่โจทย์เขาบอกมาเนี่ยแหละนะฮะจงหางานเนื่องจากแรงนี้น้องครับที่พี่พูดเน้นกับน้องเสมอว่าเขาถามหางานจากอะไรก็ต้องใช้งานจากตัวนั้น งานจากแรงนี้นี่คือ W ครับเขาถามสิ่งนี้เพราะฉะนั้นจาก W เท่ากับ F คูณ S ถามหางานจากแรงนี้แรงนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็คือเขียนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไว้เลยอย่างอื่นไม่ต้องสนใจเดี๋ยวเราต้องคูณกับระยะถ้าเราหาระยะได้ข้อนี้จบเลย นะฮะ เมื่อเลื่อนพื้นเนี่ยเนี่ยเพื่อเคลื่อนที่เนี่ยไปตามพื้นราบเนี่ยระยะเท่านี้กิโลเมตร นะฮะแต่ข้อนี้มีมุมเห็นป่ะเพราะฉะนั้นใช้ cos theta ตรงนี้ด้วยอย่าลืม นะฮะอย่าลืม cos theta ซึ่ง cos ตรงนี้คือมุมสามสิบ เห็นไหมและระยะเขาบอกมา ศูนย์จุดห้า กิโลเมตรเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นหน่วย เอส ไอ ซะกิโลคือรากศัพท์ของ หนึ่งพัน หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันได้เท่ากับห้าร้อยเมตรครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นหนึ่ง สอง สี่คูณกับห้าร้อยนะฮะคูณกับ cos สามสิบเห็นไหมเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยเราต้องแตกแรงให้มันลงมาอยู่ในแนวเดียวกันกับการกระจัดเห็นไหม น้องอาจจะวาดรูปไว้ก็ได้นะว่ามันสุดท้ายมันเคลื่อนที่ไปห้าร้อยเมตร นะฮะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลักการ คูณกับ cos สามสิบ cos สามสิบมีค่าเท่ากับ root สามส่วนสองครับนะฮะเลขเยอะไปหน่อยเพราะฉะนั้นขอกดเครื่องคิดเลข นะฮะกดกดเครื่องคิดเลขกัน ข้อนี้กดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับคูณกับห้าร้อยครับ แล้วก็หารสองก่อนนะฮะเท่ากับตัวนี้ก่อนแล้วก็หารสองได้ สามหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ สามหมื่นหนึ่งพัน อย่าลืมคูณ root สาม root สามมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะฮะออกมาโชะได้ นะฮะห้า สาม หก เก้า สองในหน่วยจูลนั่นเอง นี่คืองานที่เกิดขึ้นในข้อนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ยากนะหรือใครจะตอบให้อยู่ในรูปสัญญากรทางวิทยาศาสตร์ก็ได้ครับนั่นก็คือ ห้าประมาณนะ ห้าจุดสามเจ็ด แล้วกันถ้าเราตอบแบบนี้ หลังเลขห้ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวก็คือคูณสิบกำลังสี่ ในหน่วยจูลนั่นเองเห็นไหม เราทำทีละขั้นอย่าลืมนะถ้าข้อไหนยากก็วาดรูปซะวาดรูปแล้วมันจะง่ายขึ้นเยอะเลย นะฮะ โอเคต่อไปนะมาดูข้อเจ็ด นะฮะ เก็บกระดาษทดขึ้นไปก่อน เก็บไม่ยอมไป นะฮะมันหมดหน้าพอดีก็เลยฟุบอ่ะ ชายคนหนึ่งนะฮะใช้เชือกลากกล่องไม้นะฮะกล่องไม้มีมวลเท่านี้เพราะฉะนั้นโผล่มาไม่ต้องอะไรมากน้องก็เขียนลงไปก่อน นะฮะเขียนไปว่าเขาบอกอะไรเรามาบ้างเนี่ยเขาบอกมวลมาก็เขียนมวลลงไปไปบนพื้นราบฝืดด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอ ตรงนี้เป็นโจทย์ที่บอกว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์มันไม่ได้ดึงเร็วขึ้นเรื่อยๆมันจึงเป็นกฎของสมดุลและกฎข้อหนึ่งของนิวตัน ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรใครจะฆ่าตรงนี้ทิ้งให้เป็นหน่วย เอส ไอ ก็คือเขียน หนึ่งพัน เมตรลงไปก็ได้นะ นะฮะถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างพื้น กับกล่องเนี่ยบอกตัวมิวมาเห็นไหมจงหางานที่ชายคนนี้ทำเพราะฉะนั้นก็ไก่ก่อนงานที่ชายคนนี้ทำเนี่ยเขาถามหา W ครับ W เท่ากับอะไรเอ่ยเราเขียนสูตรก่อน W เท่ากับ F คูณ S เช็คดูซิไม่มีมุมเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นใช้ W เท่ากับ เอฟ เอส ได้เลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นการที่คนนี้จะดึงด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมออีกแล้วต้องใช้กฎของนิวตันเข้ามาคิดคำนวณก่อน นะฮะเพราะฉะนั้นจากกฎนิวตันนะ ซิกมา F เท่ากับศูนย์มองโมเดลนี้ไว้ กล่อง นะฮะถูกเนี่ยเชือกผูกแล้วดึงออกไป กล่องเนี่ยมีมวลหกสิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องถูกแรงดึง F มีแรง F เข้ามาในระบบ และอยู่บนพื้นที่ฝืด ดังนั้นตรงนี้จะมี friction ต้าน เห็นไหม เพราะฉะนั้นจาก sigma F เท่ากับศูนย์เราจึงตั้งเลย แรงหลักที่ทำให้เคลื่อนที่คือตัว F ใหญ่ นะฮะ F ใหญ่ลบกับหักล้างกับ F เล็ก เห็นไหมมันต้องเท่ากับศูนย์นี่ไง sigma F เท่ากับศูนย์ F ใหญ่จึงมีค่าเท่ากับ F เล็ก และข้อนี้ F เล็กเราต้องรู้เอง friction มีสูตรมิวคูณ n และอยู่บนพื้นตรง mg ลง เห็นไหม n ขึ้นนะฮะ n คือ mg เพราะอยู่บนพื้นตรง เพราะฉะนั้นแทนค่าเลย มิวคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณกับ m ครับ m คือ หกสิบ g ขอติด g ไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ เก้าจุดแปด อะไรหรือเปล่า หกสิบ คูณ ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ย นะฮะ ถ้าน้องมองออกนะ มันคือ สองส่วนร้อย เห็นไหม เพราะฉะนั้น หรือน้องจะคูณกันเลยก็ได้ครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะได้ หนึ่งจุดสอง ครับ หนึ่งจุดสอง G เก็บไว้ก่อนในหน่วยนิวตัน นี่คือแรง F ที่ดึงวัตถุแล้ววัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอตามที่โจทย์บอก นะฮะ เขาถามหางานของชายคนนี้ เพราะฉะนั้นเอาแรงตัวนี้มาใส่ตรงนี้ได้เลย หนึ่งจุดสอง G นะฮะ ก็คือใครจะใส่ G เป็น สิบ หรือ เก้าจุดแปด ขอใช้ G เป็น สิบ นะ จะได้ง่าย สิบ เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ สิบสอง นิวตัน เอา สิบสอง ตัวนี้มาใส่ตรงนี้ นะฮะ และถูกดึงไปเป็นระยะเท่าไหร่เอ่ย ข้อนี้เขาแกล้งน้องอีกประการหนึ่ง คือเขาไม่บอกระยะมา เห็นไหม เขาไม่บอกระยะมา เราจึงต้องเอากฎนิวตันเนี่ย นะฮะ อ๋อ บอกระยะมานี่ และระยะก็คือ หนึ่งพัน เมตร คูณกับ หนึ่งพัน เมตร เห็นไหม เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง มีศูนย์ตามหลัง สี่ ตัวครับ สาม ตัวครับ นะฮะ ในหน่วยจูล หน่วยของพลังงาน หน่วยของงานและพลังงานนะฮะ เหมือนกัน หรือข้อนี้จะตอบ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบ กำลัง สี่ จูลก็ได้ นี่คือข้อกอไก่ นะฮะ โอเคไหม แรกๆเขียนไม่ค่อยสวย ตอนนี้เริ่มเขียนคล่องขึ้นนะฮะ อ่ะ คำถามที่สอง คำถามข้อขอไข่ เขาถามว่างานที่เกิดจากแรงเสียดทาน นะฮะ งานที่เกิดจากแรงเสียดทานนะ ไอ้นี่เกะกะแล้ว ขอเลื่อนมาหน่อย การที่จะหางานจากแรงเสียดทานได้เนี่ย น้องพี่พูดเสมอนะฮะ ว่า W เท่ากับ F คูณ S เราต้องการอะไร W เนี่ยเท่ากับ F คูณ S เราอยากได้งานจากแรงเสียดทาน F ตัวเนี้ย นะฮะ จึงมีค่าเท่ากับแรงเสียดทานได้เลย เห็นไหม งานจากอะไรก็ต้องใช้แรงจากตัวนั้น นะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใส่เลยครับ แรงเสียดทานเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ถ้าน้องจำตรงนี้ได้ เราหยิบเลขตรงนี้มาใช้ได้หมดเลยนะ นะฮะ ก็คือศูนย์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมิวคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เอ็ม จี คือ หกสิบ โทษที M คือ หกสิบ และ G คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามันคูณกันพอดี บังเอิญว่า F กับตัวนี้ แรงเสียดทานเท่ากับ สิบสอง นั่นเอง สิบสอง และคูณกับระยะ ระยะที่มีการเสียดทานก็คือ สิบ โทษที หนึ่งพัน เมตร คูณกันจะได้เพียงแต่ว่าน้องต้องรู้ก่อน นะฮะว่าเวลาที่วัตถุขยับไปข้างหน้าเนี่ยนี่คือ F นะนึกออกปะแล้วสุดท้ายมันขยับไปข้างหน้าเท่าไหร่ หนึ่งพัน เมตร สุดท้ายเนี่ยมันไปข้างหน้าถ้าไปทางเดียวกันเนี่ยเห็นปะเพราะฉะนั้นถ้าไปทางเดียวกันคำถามแรกเนี่ยเราตอบตัวนี้เป็นบวก เห็นปะเป็นบวก แต่ถ้าสมมติว่าข้อนี้ เขาถามหาแรงเสียดทานเนี่ยงานจากแรงเสียดทานเนี่ย แรงเสียดทานไปด้านหลังแต่วัตถุไปข้างหน้าทิศทางมันตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นข้อนี้น้องตอบค่าเท่ากันเพียงแต่มันต้องติดลบครับ หนึ่งหมื่นสองพัน จูลนั่นเอง นะฮะและมันมีค่าเท่ากับลบ หนึ่งจุดสอง คูณสิบยกกำลังลบสี่จูลนั่นเองเป็นงานที่เกิดจากแรงเสียดทานในข้อนี้ครับ โอเคเพราะฉะนั้นใส่เลยครับคำตอบก็คือลบ หนึ่งจุดสอง คูณสิบกำลังสี่จูลนั่นเอง นะฮะ ต่อไปมาดูข้อแปดกันนะฮะเขาบอกว่าจงหางานครับที่ต้องทำในการเข็นวัตถุ นะฮะเข็นวัตถุเพราะฉะนั้นมาดูกันเลย นะฮะเขาบอกมวลมาเอางี้ก็วันสอบเหมือนเดิมเขียนลงไปบอกมวลมานะฮะ ให้ขึ้นไปตามพื้นเอียงที่ลื่นแสดงว่าข้อนี้ไม่มีแรงเสียดทานและสูงสองเมตรนะฮะ ประมาณว่าประมาณนะว่าข้อนี้มีพื้นเอียงอยู่จริงๆมันคิดได้หลายแบบนะนะฮะถ้าน้องเรียนพลังงานแล้วจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันคิดได้อีกแบบนึงก็ได้นะ คือมีกล่องเนี่ยมีวัตถุเนี่ยมวลยี่สิบห้าเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะยี่สิบห้า แล้วต้องการเอาวัตถุเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนให้ได้เข้าใจความหมายปะสุดท้ายมันต้องขึ้นมาอยู่ตรงนี้และตรงนี้มันอยู่สูงจากพื้นเนี่ย เขาบอกว่าสองเมตร นะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้อย่าลืมนะการที่เราจะเข็นวัตถุตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยนะฮะเราต้องใส่แรงเข้าไปเห็นไหมต้องมีแรง F ดึงจะใส่ตรงนี้ก็ได้หรือน้องจะมาผลักด้านหลังก็ได้คำตอบเท่ากัน นึกออกไหมความหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่ถามงานครับ W เท่ากับ F คูณ S นั่นเอง F อยู่ในแนวนี้และระยะก็ต้องอยู่ในแนวนี้เช่นกันแต่เขาแกล้งเราเห็นปะ เขาแกล้งเราดังนั้นข้อนี้อย่าใช้สองนะเราต้องใช้ระยะตรงนี้ก็คือ x นั่นเอง นะฮะ W ที่เกิดขึ้นนะฮะเราลงมือทำได้เลย W จะเท่ากับแรงครับแรง วัตถุข้อนี้การที่เราจะเข็นขึ้นไปได้เราต้องเอาชนะ เอ็ม จี sin theta ของมันเพราะมันมี เอ็ม จี sin theta เนี่ยที่ดึงลงด้านนี้แล้วเราก็เข็นมันขึ้นไปและพื้นลื่นเห็นไหม นะฮะเพราะฉะนั้น ข้อนี้ขอทำรัดๆเลยนะเพราะว่าเราทำมาหลายข้อแล้ว นะฮะ ฟุบฟุบฟุบลงมือทำนะ F ลบ เอ็ม จี sin theta นะฮะเท่ากับศูนย์พี่ทำพี่ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบลัดนะเพราะฉะนั้นเราจะเขียนจางๆเลย F จึงเท่ากับ เอ็ม จี sin theta เรายังไม่รู้อะไรเลยเรารู้ว่า M คือยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ที่คูณกับ G ครับ แล้วก็ไซน์เซตาเก็บไว้ก่อน นี่คือแรง F ที่เราต้องใช้งานต่อ และต่อมาครับ เราเอาขึ้นไปสูงตรงนี้ เราอยากได้ระยะ x มันคือสามเหลี่ยมนะฮะ มันคือสามเหลี่ยม เรารู้ว่าตรงนี้สูงสอง เห็นไหม แต่จริงๆเราอยากได้ x เราต้องหาความสัมพันธ์ระหว่าง x กับสอง ถ้าเราสมมุติให้ตรงนี้เป็นเซตา สามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่ตรงนี้คือเซตา ตรงนี้คือสอง และตรงนี้คือ x อยากได้ x ครับ อยากได้ x นะฮะ เรามีความสัมพันธ์ว่า sin เซตาเท่าข้ามส่วนตรงข้ามมุมฉากเห็นไหมข้ามส่วนฉากนั่นเอง หรือ sin เซตาเท่ากับเท่าไหร่สองนะฮะ ส่วน x ครับ เราคิดอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเอาค่าตรงนี้นะฮะ โทษที เอาค่าตรงนี้นะฮะ เข้ามาใส่ข้างบนนี้นะฮะ sin เซตาเท่ากับสองส่วน x ใช่ไหม เอาตัวนี้นะฮะ เข้ามาใส่ข้างล่างเนี่ย ฟุบ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น อ๋อ โอเค โอเค ได้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยใส่ดีกว่า เอางี้ สิ่งที่โจทย์ถามคือ W เท่ากับ F คูณ S เพราะฉะนั้นเราใส่กันทีละตัวเลย F คือ ยี่สิบห้า คูณกับ G ครับ แล้วก็มี sin เซตาด้านหลัง โอเคไหม คูณกับระยะ ระยะคือ x นะฮะ เพราะฉะนั้น x คือย้ายขึ้นไป ถ้าเราจัดรูปนี้ใหม่ เห็นปะ มันจะกลายเป็น x อะ เอาขึ้นไปนะ เท่ากับ สอง ส่วนด้วย sin เซตานะฮะ คูณกับ สอง ส่วนด้วย sin เซตาเห็นไหมนะฮะ sin เซตาตัด sin เซตา sin เซตาทิ้งนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเหลือ ห้าสิบ ที่คูณกับ g เท่านั้นเอง ถ้าเป็น g เท่ากับ เก้าจุดแปด นะฮะ ข้อนี้ก็จะตอบเท่าไหร่ ถ้า g เป็น เก้าจุดแปด ก็จะได้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ครับนะฮะ ในหน่วยจูล หรือถ้า g เป็น สิบ ก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อย จูลนั่นเอง น้องอาจจะบอกว่าพี่ทำยากจัง จริงๆเนี่ยพอตอนหลังเนี่ยถ้าน้องเรียนนะ ถ้าน้องเรียนมาจนถึงตอนหลังแล้วเนี่ย จะมีค่าพลังงานศักย์ครับ อี พี เนี่ยจะมีสูตรว่า เอ็ม จี เอช แบบนี้ก็ได้นะ จริงๆมันจบเลยนะ เอ็ม จี คือ สอง ห้า คูณ G ครับ แล้วคูณกับ H H คือความสูงครับ แบบนี้เลยก็ได้นะ จบเลยตอบ ห้าสิบ G ครับ นะฮะ แล้วแต่นะ แต่ตัวนี้จะเรียนตอนหลังนะฮะ นี่คือตอบในตรงนี้นะ